สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่ในเซิร์ฟ Global นะครับเราก็จะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้มาในตู้ของอาวุธนะครับผมซึ่งมีสองตัวละครเหมือนเดิมนะครับก็คืออิจิโกะร่างสุดท้ายแล้วก็นอยโทร่านั่นเองนะครับผมซึ่งนอยโทร่านะครับก็จะมาในตู้อาวุธสองคนเลยนะครับก็ถ้าใครอยากได้นอยโทร่าก็คุณเอียนกับมันแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ซึ่งตอนแรกนะครับผมนอยโทร่านะครับผมจะมาในตู้อาวุธกับเนวิกนะฮะแล้วก็จะมาคู่กับอิจิโกะร่างสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งเท่ากับว่านอยโทร่ามาทั้งหมดสองรอบเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าเอียนแน่ๆนะครับสำหรับตัวละครนอยโทร่านะครับโอเคนะครับผมเราขอมารีวิวกันเลยละกันเนาะมารีวิวที่นอยโทร่ากันก่อนเลยละกันนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมทำคลิปไปเยอะมากๆนะครับเพราะว่าอะไรป่ะเพราะมันมาบ่อยไงเออใช่แล้วผมก็คือเริ่มแรกนะครับผมเขาอยู่สายมังกรฟ้านะครับซึ่งเขาจะได้โกรธง่ายมากๆนะครับใน turn แรกนะครับเขาสามารถ ulti ได้เลยแต่ข้อเสียของเขาคือเป็นตัวละครที่มันอยู่ทั้งถึกแล้วก็ damage แหละเอาตรงๆเถอะแต่เขาจะเป็นตัวละครที่จะ damage แรงมากๆนะครับถ้าอยู่แบบว่าตอน late game นะครับเพราะว่าเขายิ่งเลือดน้อยนะครับจะยิ่งตีแรงมากๆนะครับสำหรับ skill combo ของเขานั่นเองนะครับแค่นั้นเลยเพราะว่า skill combo นะครับเขาจะตีแรงนะครับแค่นั้นเลยนะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมเขาจะหัก เอช พี นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวดูนะครับเลือดเราจะลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่โดนหักไปนะครับจะเป็น damage เพิ่มเติมให้กับเป้าหมายนะครับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะจัดไปลูกพ่อปับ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 เห็นไหมทุกคนเลือดเราจะลดไปนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมใส่เป้าหมายด้วยนะฮะเห็นปะมันจะโดนรุนแรงมากๆนะครับผมแต่ไอเอฟเฟกต์เนี้ยต้องใช้ตอนที่นอโทร่านะครับเลือดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้านอโทร่าเลือดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่สามารถใช้ skill นี้ได้นะครับประมาณนี้เลยและหลังจากปลุกอาวุธนะครับ damage จะแรงขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ skill นี้นะครับจะมีอัมพาตให้กับตัวมันเองด้วยนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้มีดีมากๆนะฮะซึ่งผมบอกไว้เลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับต้องปั้นสุดจริงๆนะครับถึงจะดีมากๆนะฮะ skill passive นะครับผม skill นี้ก็คือจะมีเอฟเฟกต์นะครับเมื่อเลือดเขาเหลือศูนย์นะครับผมเขาจะไม่ตายนะครับเขาจะอยู่ได้หนึ่ง turn นะครับซึ่งหนึ่ง turn เนี่ยเขาจะไม่สามารถ heal ได้แล้วก็จะโดน damage ศูนย์ทุกตัวนะครับทุกตัวที่ตีเขานะครับจะโดน damage ศูนย์หมดเลยเขาจะดีมากๆเลยนะครับและ damage เขาจะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากจบ turn นะครับเขาจะเพิ่มกฎให้กับตัวละครตัวเองนะครับห้าร้อยหน่วยแต่ถ้า skill buff นี้ยังอยู่ใน turn ที่นอโทร่าได้ ulti และ ulti ให้ฝ่ายตรงข้ามตายตัวละครตัวนี้จะเด้งเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มโกดห้าร้อยหน่วยนะครับก็เข้าใจง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่นอโทร่าติด buff ที่ผมบอกไปอ่ะ buff ที่มันจะไม่ตายใช่ไหมครับผมก็คือถ้าเขาฆ่าฝ่ายตรงข้ามตายเขาจะเด้งเลือดแล้วก็เด้งโกดแต่ถ้าฆ่าไม่ตายก็จะเด้งแค่โกดเดียวแต่ไม่เด้งเลือดนะครับประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันต้องปั้นของโคตรเยอะนะครับถึงจะโกงมากๆนะครับย้ำนะครับว่าต้องปั้นเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าต้องปลุกอาวุธด้วยต้องทำสี่ดาวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับและถ้ายิ่งต้องปั้นดาวเยอะๆด้วยนะครับถึง damage เขาจะแรงมากๆนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับณตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเล่นนะครับทั้งเซิร์ฟเกาหลีหรือว่าเซิร์ฟ global ที่ผมอยู่นะฮะก็จะมีตัวละครอื่นที่แทนได้ดีกว่าเยอะๆนะครับผมและก็มีประสิทธิภาพได้ดีกว่านะฮะซึ่งจุดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่อง skill passive อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าจะโดน damage นะครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบเดือนนะครับผมก็จะเป็นตัวที่ดีมากๆเลยจะโดน จะเอาส่วนมากนะครับก็จะเอามาแท้งกันนะครับได้ตั้งหนึ่ง turn นะฮะแต่ที่ไม่ค่อยมีคนสนใจเพราะว่า damage มันก็ไม่ค่อยแรงมากนะครับผมแต่ต้องปั้นสุดจริงๆนะครับถึงจะโกงนะฮะเลยมีคนเล่นตัวอื่นที่น่าสนใจมากกว่าอย่างเช่นไอเซนนะครับที่จะมีข้อดีคล้ายกับตัวนี้ก็คือ damage จะยิ่งเก่งเมื่อ late game นะครับ แต่ไอเซนร่างผีเสื้อนะครับ มันจะเป็นตัวละครที่ไม่ต้องพึ่งอะไรมากมายครับผมยื้อ late game ก็จะเก่งของมันเองนะครับไม่มีอะไรเลยแต่ตัวละครตัวนี้มันต้องเพิ่มของเยอะมากๆนะครับก็เลยอาจทำให้ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งมากนะครับ โซที่ผมแนะนำนะครับก็โซช่องที่สองผมก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นโซเศษเสี้ยวนะครับโซทำลายนะครับหรือว่าโซคีได้หมดเลยนะ โซช่องที่สามนะครับก็จะเป็นอิจิโกะนะครับหรือว่าจะเป็นไอเซนอะไรพวกนี้นะครับผมได้หมดเลยนะครับก็สำหรับผมนะครับสำหรับนอยโทร่านะฮะถ้าเป็นคนที่ไม่ได้สนใจนอยโทร่านะครับไม่ได้แฟนคลับมันอ่ะหรือไม่ได้เล่นตัวมันแบบว่าชอบเป็นพิเศษนะครับก็ผมแนะนำว่าเอาแค่สองดาวนะครับเอามาปลดความสัมพันธ์ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องปั้นให้สุดอะไรมากมายนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับผมก็ตอนนี้ก็ตก meta ไปที่เรียบร้อยนะครับไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนั่นเองนะครับและตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับในเซิร์ฟ global นะครับผมตัวละครตัวนี้ก็เอาไปตีบอสกันนะครับบอสกิลนะครับซึ่งตอนนั้น damage มัน bug นะครับผมที่คนส่งมาให้ผมดูนะครับก็คือตอนนั้น damage bug นะครับตอนนี้เขาปรับแล้วนะครับ damage ก็ตีบอสไม่ได้เท่าแบบนั้นแล้วนะฮะตอนนี้ก็ตีปกติแล้วครับตีเบานะฮะต่อไปครับผมอิจิโกะร่างสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมมารีวิวกันดีกว่าตัวละครตัวนี้นะครับขอเกริ่นไว้เลยว่าไปได้ทั้งตีบอสนะครับเก่ง หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เก่ง พี วี พี ทั้งทีมมากๆนะครับลงเนื้อเรื่องอะไรได้หมดเลยนะครับตีหอคอยอะไรได้ทุกอย่างเลยนะฮะโคตรโกงนะครับผมเขาเป็นตัวละครนะครับผมที่เกรียนมากๆนะครับผมก็จะอยู่มังกรฟ้านะครับผมและ skill หนึ่งของเขานะครับผมเขาจะตีธรรมดาไปนะครับเขาจะได้กดสามร้อยหน่วยแล้วก็เพิ่มโอกาส critical ให้กับตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn ด้วยนะครับนี่ครับผมดูครับปึ๊บเห็นปะเขาจะเพิ่มโกดนะครับแล้วก็เพิ่มคีด้วยนะครับผมดีมากๆนะครับเป็นเวลาสอง turn นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ damage จบได้ดีมากๆนะครับเป็น damage ที่รุนแรงมากๆนะครับทั้ง skill ulti แล้วก็ skill passive หรือว่า skill combo อะไรทุกอย่างแรงหมดเลยนะครับ ก็ผมแนะนำว่าตัวละครตัวนี้นะอย่างผมเกริ่นไปรอบแรกนะครับว่าเป็นตัวละครที่จับตายตั้งแต่ต้นเกมดีมากๆนะครับเลยเขานิยมนะครับใส่เป็นตัวละครเป็นทีมหลักเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเล่นทีม speed นะครับ skill ที่สองนะครับโจมตีแนวตรงนะครับและถ้า เอช พี นะครับของเป้าหมายนะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่มีติด debuff อยู่นะครับจะจะโดนเพิ่มคี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโคตรโกงบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าตัวละครตัวนี้มังกรฟ้าจะเปิดได้ตั้งแต่ turn แรกและ turn แรกฝ่ายตรงข้ามเลือดเต็มอยู่แล้วทำให้ skill เนี้ยจะโชว์ประสิทธิภาพได้ดีมากๆนะครับผม damage จาก เอช พี สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับผมหลังจากบวกอาวุธแล้วก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ และตัวที่มี debuff อยู่จะเพิ่มคี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเปลี่ยนเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะโดนทั้งคีแรงมากๆนะครับแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นมหาศาลมากๆนะครับผม skill passive กันเลยละกันเนาะเพิ่มความเสียหายกับตัวเองนะครับผมและเริ่ม turn นะครับถ้าเป้าหมายนะครับติด debuff อยู่นะครับเพิ่มโอกาสคีให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจนจบ turn นะฮะก็เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้จะมีทั้งโอกาสคีแล้วก็ damage แรงนะครับแล้วก็คี damage แรงมากๆนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้อย่างผมบอกไปแล้วครับว่า จับตายดีมากๆนะครับผมโซช่องที่สองที่ผมแนะนำก็จะมีโซคิทะลึงตานะครับผมแล้วก็มองกระจ่างนะครับแล้วก็เศษเสี้ยวนะครับผมใส่ได้หมดเลยนะฮะโซช่องที่สามนะครับผมก็จะมีซันเงสึนะครับอิชิดะนะครับผมรันงิคุนะฮะโอไมเอดะนะครับแล้วก็อิจิโกะนะครับสามารถดัดแปลงได้หมดเลยนะครับโซที่ผมไม่ได้พูดนะครับก็อาจจะใส่ได้บางโซก็ได้นะครับสามารถทักมาผมก็ได้นะอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมของ top เซิร์ฟมากๆนะครับก็แนะนำเลยครับถ้าจะเอานะครับก็ควรเอามากๆเลยนะ ก็ตัวละครอิจิโกะร่างสุดท้ายนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าใครจะเล่นแบบทีม speed จริงๆนะครับก็แนะนำว่าควรเอาสี่ดาวไปเลยนะครับตัวละครตัวนี้ถ้าทำห้าดาวได้ก็ทำเลยนะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่าควรทำห้าดาวนะครับลองมาจากซันเงสึร่างหนุ่มเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็นตัวละครที่จับตายดีมากๆไม่แพ้กับฮอนโลเลยนะครับถ้าใครจะเล่นทีมถึกนะครับผมแนะนำว่าตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าเขาจะสามารถทำให้อัน damage แบบมหาศาลมากๆนะครับเผลอๆจับตายฝ่ายตรงข้ามได้ทำให้ทีมถึกเราเล่นได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะแต่ข้อเสียเขาอาจจะเป็นตัวละครที่จะเก่งด้วยตัวของมันเองครับผมไม่ค่อยพึ่งทีมมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีผลกับทีมอะไรมากมายนะครับก็จะเล่นด้วยตัวของมันเองนะครับ โอเคครับผมคลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมารีวิวกันคร่าวๆแล้วกันเนาะก่อนที่จะไปเข้าเซิร์ฟจริงๆนะครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปคลิปเยอะมากๆเลยนะครับบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.